สวัสดีค่ะ และตอนนี้ค่ะจะอยู่ที่สวนทุนอินอยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นี้ค่ะต้องบอกว่าตั้งอยู่ใจกลางหุบเขาเลยนะคะ อยู่เส้นแม่ริมเสมิงไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่ค่ะ บรรยากาศรอบๆจริงนะคะ ตอนเนี้ยโอ้โหดูสิคะโอบล้อมไปด้วยภูเขาโอบล้อมไปด้วยป่าไม้
และวันนี้ชอบมากๆเลยค่ะ
ธรรมชาติจิ๊กจะพาเพื่อนๆนะคะ เข้าไปดูบรรยากาศของสวนทุนอินกันค่ะ และที่สำคัญนะคะ ที่นี่เขามีที่พักด้วย ใครที่มีน้องหมาตัวเล็ก ๆ แบบนี้ก็สามารถพามาเข้าพักได้นะคะ เดี๋ยวตามจิ๊กมาดูบรรยากาศเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิในช่วงเดือนธันวาแบบนี้ อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ 14-15 องศาค่ะ ก็เวลาใครจะมาเที่ยวที่นี่นะคะ หาเสื้อแจ็คเก็ตตัวบางๆใส่ค่ะ แต่ถ้าเกิดใครขี้หนาวหน่อยนะคะ ก็เอาเสื้อหนาวมาหนาหน่อยแล้วกันค่ะ มาเลยนะคะ โนรอด้วย โอเค เข้ามาค่ะที่จุดแรกที่เราจะเจอนะคะ ทางด้านขวามือค่ะ อย่างที่ทราบกันดีว่าคุณลงวงสวรรค์เนี่ยท่านก็เป็นศิลปินแห่งชาติ และท่านก็เป็นนักเขียน มีหนังสือออกมาแล้วมากมายเป็นร้อยกว่าเล่มนะคะ และนี่ก็คือ บุคคลในดวงใจของท่านค่ะ ก็คือ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชค่ะ ถัดมานะคะ ตรงนี้ถ้าเรามองเห็นก็เป็นที่พักค่ะ ถ้าเกิดใครอยากจะมาพักมานอนที่บ้านสวนทุนอินก็มีห้องพักแบบเป็นหลังๆให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวจิ๊กจะพาให้ดูนะคะ ลำธารจากธรรมชาติก็ทำรางน้ำไหลที่เป็นใช้ไม้ไผ่ เอาแบบธรรมชาติธรรมชาติดิบๆเลยค่ะนี่ แล้วก็บ่อปลาคาร์ฟนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินนะคะของสวนทุนอินค่ะ ซึ่งเมื่อกี้เราเดินตามกลิ่นอาหารนะคะ ต้องบอกว่าหอมมากๆเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะจิ๊กพามาที่นี่นะคะ มาดูโซนร้านอาหารก่อนเลยค่ะ ทานอาหารท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้นะคะป้าติ๋มค่ะ ซึ่งเป็นภรรยาของคุณลงนะคะ บอกว่าอาหารที่นี่ค่ะ จะเป็นอาหารภาคกลาง แต่เป็นอาหารสูตรโบราณ หรือเรียกว่าสูตรท้ายวังตามภาษาที่คุณลงเขียนนั่นเองค่ะ ไม่ได้แค่มีอาหารแปลกตาอาหารโบราณหรือว่าอาหารอร่อยนะคะ ยังมีอาหารใจด้วย อาหารใจคืออะไร อาหารใจคือเวลาที่เราเข้ามาทานอาหารในที่นี้แล้ว เราอิ่มเอมกับบรรยากาศธรรมชาติค่ะ นี่เดี๋ยวจะพาไปดูห้องใหญ่เขาก็มีด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นเหมือนกับ มีรูปภาพของคุณลงนะคะ ในลักษณะอิริยาบถหรือในเวอร์ชั่นแตกต่างกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะคุณลงนี่แล้วก็ป้าติ๋มค่ะคุณสุมาลีภรรยาคู่ชีวิตค่ะ ลองอ่านประโยคนี้สิคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะเป็นภาษาสมบัติสำนวนในสไตล์ของคุณลงวงสวรรค์ค่ะ เดี๋ยวจิ๊บจะพาไปดูนะคะ ห้องที่ต้องบอกว่าเป็นห้องเก็บรวบรวมหนังสือผลงานของคุณลงไว้ตามที่ต่างๆค่ะที่คุณลงเขียนมาก่อนอื่นขออนุญาต เอาน้องสโนวางก่อนนะคะ ห้องนี้เวลาเราจะเข้าไปเนี่ยเป็นห้องที่เขาทำความสะอาดอย่างดีแนะนำเพื่อนๆถอดรองเท้าด้วยนะคะตามมาค่ะ นี่ค่ะ รูปนี้ค่ะเป็นรูปที่ คนที่ชื่นชอบในผลงานของคุณลงสวรรค์คนที่เป็นแฟนของรงวงสวรรค์วาดให้ในงานศพ ของคุณลงค่ะ แล้วก็มีการจัดประมูลไปแต่คนที่ประมูลได้เนี่ยเขาไม่ได้เอาภาพไปเขาให้ภาพป้าติ๋มหรือว่าภรรยาของคุณลงเนี่ยเก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะ นี่ก็ เป็นต้องบอกว่าเป็นแกลเลอรี่ส่วนตัวนะคะผลงานหนังสือที่คุณลงเขียนไว้ นี่ค่ะ ซึ่งตอนนี้ ผลงานของคุณลงสวรรค์เนี่ยก็อาจจะหายากมากๆหรือแทบจะไม่ค่อยมีขายแล้วนะคะใครที่เก็บผลงานเก็บสะสมเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้เขาประมูลกันเนี่ยไม่ใช่น้อยเลยนะคะคนที่รักคนที่หวงเนี่ยกลายเป็นแบบของแอนทิคของสะสมเป็นของมีค่าเลยล่ะค่ะ นอกจากห้องนี้แล้วเดี๋ยวจิ๊บพาไปดูที่อื่นนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเขาปิดไฟให้เขาก่อน ไปค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่กับป้าติ๋มภรรยาคู่ชีวิตของคุณลงวงสวรรค์นะคะสวัสดีค่ะป้าติ๋ม
สวัสดีค่ะจิ๊ก
ค่ะป้าติ๋มคะ <coughs> วันนี้ค่ะจีต้องบอกว่าอาหารหลายๆอย่างเนี่ยไม่เคยทานแล้วก็ไม่รู้จักแต่เป็นอาหารที่เป็น
อืม
signature ของศูนย์ทุนอินป้าติ๋มมีอะไรแนะนำบ้างคะ
ค่ะ อ๋อค่ะเมื่อกี้อ๋อเราจะเริ่มจากม้าห่อนะคะ ม้าห่อเป็นของว่างของไทยๆเรานี่แหละค่ะลูกค่ะ
มาห่อตัวนี้นะคะ ค่ะ
ม้าฮ้อนนี่จะรองด้วยสับปะรดก็ได้หรือว่า <coughs> ส้มเขียวหวานก็ได้ ตอนนี้เราอยู่เชียงใหม่เรามีส้มเขียวหวานที่อร่อยก็เลยใช้ส้มเขียวหวานรองค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
ส่วนข้างหน้าเขานี่ก็เป็น
เป็นอะไรคะข้างบนนะคะ
คล้ายๆคล้ายๆกับไส้สาคูไส้หมูค่ะ มีหมูสับมีอ๋ออันนี้เราใส่กุ้งแห้งด้วยนะคะเราไม่ได้ใส่หัวไชโป๊ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หมูสับใส่กุ้งแห้งแล้วก็มีถั่วลิสงคั่วแล้วก็ปรุงรสค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะ
ทานแล้วชื่นใจนะคะ
โอ้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตเลยนะคะ
ลองลองลองจิ๊กลองดูค่ะ
นี่ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ยิ่งถ้าอากาศร้อนๆจะชื่นใจมากแต่วันนี้อากาศเย็นๆ
อ๋อ ค่ะ
<laughs> ก็ชื่นใจค่ะ
อืม คำแรกที่เข้าปากนะคะ คือกลิ่นส้มเลยค่ะหอมพอกัดลงไปแล้วมันฉ่ำความเป็นน้ำส้มมันออกมา
<laughs>
แล้วข้างบนค่ะอย่างที่ป้าติ๋มบอกเลยค่ะคล้ายๆกับไส้สาคู
เจ้า
มีความหอมของถั่วค่ะ แล้วก็ มันจากถั่วแล้วก็ มีหมู ค่ะ
ใช่ใช่
อันนี้จานนี้ส่วนใหญ่จะกินเป็นออเดิร์ฟใช่ไหมคะป้าติ๋ม
เจ้าค่ะจะเสิร์ฟเป็นออเดิร์ฟก่อนอาหารหลักค่ะก่อนทานอาหารหลักเราจะเสิร์ฟกับ
ค่ะ
น้ำเสาวรสหรือว่าน้ำบ๊วยค่ะเป็น welcome drink ค่ะ
อืม อ๋อนี่ค่ะ
ค่ะ
ว้าวชื่นใจชื่นใจค่ะ
<laughs>
นอกจากมาห่อแล้วค่ะป้าติ๋มอันนี้คือ appetizer
เจ้า
ค่ะ หลังจากนั้นเราจะต้องทานอะไรบ้างคะ
อืมก็จะมีที่แปลกๆกันนะคะคือทานข้าวกับแตงโมแต่ว่าจะมีหน้าปลาแห้งโรยแตงโมโรยบนแตงโมแล้วก็ทานกับข้าวนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนเปลือกแตงโมป้าติ๋มก็เอามาทำแกงส้มถ้วยนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ
แกงส้มเปลือกแตงโมใส่กับปลาช่อนย่างค่ะ
ค่ะ
รสชาติก็เป็นแกงส้มทั่วไปนี่แหละค่ะหนูเพียงแต่ว่า เราใช้เปลือกแตงโมแทนผักอย่างอื่นนะแทนมะละกอนะคะบางคนถ้าไม่บอกเขาจะคิดว่าเป็นแกงมะละกอค่ะ
ค่ะ เหมือนมะละกอมากเลยค่ะป้าติ๋มเปลือกแตงโมเนี่ยรสชาติมันเป็นยังไงคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
ค่ะ ลองชิมสิ
เดี๋ยวนะคะ มันจะหวาน นิ่มๆได้กลิ่นปลาย่างค่ะ
อืม ค่ะเขาจะอมน้ำแกงเข้าไปค่ะ
อืม ใช่เลยค่ะ อร่อยแล้วก็แปลกมากเลยค่ะ อันนี้เรียกว่าเมนูอะไรนะคะขออีกที
<laughs> แกงส้มเปลือกแตงโมค่ะ
แกงส้มเปลือกแตงโมนะคะ
ค่ะ
ไม่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็น
แกงส้มเปลือกแตงโมใส่ปลาช่อนย่างค่ะ
ค่ะ
ก็เลยป้าติ๋มก็เลยเอามาให้แขกที่มาทานครั้งแรกอะนะคะจะเสิร์ฟ เมนูนี้ด้วยคือหลายๆคนจะไม่เคยทาน
ค่ะไม่เคยทานส่วนใหญ่จะทานแต่ที่เป็นเขาเรียกอะไรนะ
ค่ะ แกงส้ม แตงโมอ่อน
มะละกออ๋ออ่า
มะละกอมั่งแตงโมอ่อนลูกเล็กๆอะค่ะนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
คือเป็นอาหารประจำบ้านเราค่ะประจำบ้านครอบครัวโรงวงสวรรค์เนี่ยค่ะ
ค่ะถัดมาค่ะนอกจากน้ำแกงแล้วที่อยู่ด้านหน้าจิ๊กคืออะไรคะ
อันนี้ก็คือ ไก่อบกะหล่ำปลีนะคะ จะใช้ไก่ก็ได้
ค่ะ
จะใช้ซี่โครงหมูก็ได้นะคะแต่วันนี้ก็ขอเสิร์ฟเป็นไก่อบกะหล่ำปลีนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ รสชาติเหมือนกันเพียงแต่ว่าเนื้อสัตว์คืออันนี้จะเป็นไก่
อืมค่ะเผื่อบางคนที่ไม่ทานหมู
นะคะ ทานหมูค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็
ก็นี่ปีกไก่บนใช่ไหมคะ
เจ้า
ค่ะ
ค่ะ
กับกะหล่ำนะคะ
ค่ะ
นี่ขออนุญาตลองเลยนะคะ
เมนูนี้แขกก็ชอบค่ะ
อืมค่ะ นี่นะคะ
แขกชอบทุกเมนู
เดี๋ยวจิ๊บต้องลองไก่แน่ๆค่ะแต่กลัวว่าถ้ากินไก่แล้วเราจะไม่ได้ไปแนะนำเมนูอื่น
<laughs>
หวานกะหล่ำปีเลยค่ะป้าติ๋ม
เจ้า
ค่ะ ถัดมาค่ะป้าติ๋มคะ เมนูนี้คือ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือนี่ใช้ปลาตะเพียนนะคะ ปลาตะเพียนทอด
ค่ะ
ทอดค่อนข้างจะกรอบ เราจะบั้งทีๆก้างจะได้ขาดนะคะ เพราะว่าปลาตะเพียนเป็นปลาที่มีก้างเยอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เราก็จะทานกับน้ำปลายำถ้วยเนี้ยค่ะ
นี่เป็นเมนูที่คุณลุงเคยเขียนพูดถึงป้าติ๋มเลยค่ะ
ใช่ใช่เป็นเมนูค่ะค่ะ
นี่ค่ะน้ำปลายำนี่ป้าติ๋มใส่อะไรบ้างคะ
น้ำปลายำนี่หลักๆก็คือจะเป็นน้ำมะขามเปียกละค่ะหนู แล้วก็มีเต็มไปด้วยสมุนไพรไทยนะคะ
ค่ะ
มีหัวหอมต้นหอม
อืม ค่ะ
ผักชี แล้วก็อะไรอีกนะ ใบมะกรูดหั่นฝอยอะค่ะลูกค่ะ
ค่ะ ไหนๆก็ไหนๆนะคะ นี่ค่ะปลาตะเพียนตรงนี้จิ๊กเห็นแล้วเป็นชิ้นนะคะก้างสามารถทานได้เลยไหมคะป้าติ๋ม
<laughs> ลองดูค่ะ ทานได้ค่ะ
นี่ค่ะ
แต่ก็ทานได้อย่างระมัดระวังหน่อยเนาะค่ะ
ทานได้อย่างระมัดระวังได้เลยค่ะ
เจ้า
<laughs> ตายแล้วแล้วคนสวาปามอย่างเรา
<laughs>
<laughs> จะทานระมัดระวังไหมเนาะเจอของอร่อยแบบนี้นะคะ
เคี้ยวให้ละเอียด <laughs>
อืม กรอบปลาตะเพียนมากเลยค่ะ
ค่ะ
ได้ข่าวว่าปลาตะเพียนต้มเนี่ย เป็น มีปลาตะเพียนต้มเค็มเมนูโปรดของคุณลงด้วย
ใช่ใช่ค่ะค่ะใช่
ค่ะ
อันนั้นป้าติ๋มจะเคี่ยวหลายชั่วโมงมากค่ะ จนเปื่อยไปหมดเลยค่ะ
อืม
พวกก้างพวกอะไรเนี่ย หัวเนี่ยจะนิ่มไปหมดแล้วค่ะ ทานได้ทั้งตัวค่ะ
อืมค่ะ
อันนั้นแขกจะต้องสั่งล่วงหน้าหน่อย เพราะว่าเราจะได้ไปหาตะเพียนปลาตะเพียนหายากค่ะ
อืม
ได้ปลาตะเพียนมาแล้วก็จะต้องมาต้มเคี่ยวอยู่โอ้นานค่ะ
ทำไมป้าติ๋มถึงเลือกใช้ปลาตะเพียนคะทำไมไม่ใช้ปลาทูหรือใช้ปลาอย่างอื่นที่หาได้ง่าย
แต่ว่าปลาตะเพียนเขามีเสน่ห์นะคะ อร่อยค่ะ แล้วก็บ้านเราชอบกันคุณรงชอบ ลูกๆก็ชอบค่ะ
อืม ฉะนั้นอาหารที่ทำกินเองในครอบครัวทำขายเนี่ยคืออาหารที่คนในครอบครัวชอบอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เป็นอาหารที่เราทำทานกันในครอบครัวจริงๆเลยค่ะ
ค่ะ
หมุนเวียนกันไปค่ะ
ค่ะส่วนอีกเมนูหนึ่งนี่คืออะไรคะ
อันนี้คือยำผักกูด
ค่ะ
ยำผักกูดกุ้งสดค่ะป้าติ๋มมีสวนผักกูดสวนผักกูดที่อยู่ข้างหน้าหนูเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ อยู่ด้านหน้าจิ๊กนะคะ
แล้วเราก็เก็บมาสดๆเลยค่ะหนู
อืมค่ะ เห็นนะคะนี่ ผักกูดนะคะ
ผักกูดค่ะ
แต่ว่าเราจะกินเปล่าๆไม่ได้ค่ะเพราะยำผักกูดกุ้งสดก็ต้องทานกับกุ้ง
เจ้า
เพื่อให้ทานได้หมดนะคะขอเด็ดตัวกุ้งออกก่อนแยกส่วนจากกัน นะคะ
<laughs>
นี่นะคะยำผักกูดกุ้งสด
เจ้า
ค่ะ
<laughs>
ยอดอ่อนผักกูดนี่มันแบบกรอบกรอบนะป้าติ๋มนะ
ค่ะค่ะ
และน้ำยำค่ะ เปรี้ยว
<laughs>
หวานเค็ม เผ็ดครบรสเลยค่ะป้าติ๋มป้าติ๋มคะสำหรับคนที่อยากจะมากินข้าวแบบจิ๊ก มาที่สวนทูนอินเนี่ยที่นี่เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ค่ะ ค่ะ ป้าติ๋มเปิด11 โมงค่ะแล้วก็จะปิด5 โมงเย็นค่ะ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าอยากจะมาขอนั่งหน่อยสัก6
ค่ะ
โมงทุ่มได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะลูกค้าต้องการจริงๆ ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
และสำหรับคนที่อยากจะมาพักที่นี่นะคะป้าติ๋ม
<coughs> มาพักที่นี่ก็จองมาก็เบอร์ เดี๋ยวหนูให้เบอร์นะคะค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
ก็จองมาเบอร์เดียวกันกับร้านอาหารนี่แหละค่ะป้าติ๋มมีห้องพัก เล็กๆอยู่3 ห้อง
ค่ะ
ค่ะแค่นั้นค่ะ
ก็ต้องโทรมาจองล่วงหน้าด้วย
เจ้าเจ้า
ได้ค่ะแล้วก็ป้าติ๋มมีอาหารเช้าเป็นอะไรยังไงบ้างคะ
<laughs> อาหารเช้าที่นี่ป้าติ๋มจะเสิร์ฟไข่กระทะค่ะกับขนมปังแล้วก็มีกาแฟของสวนเราป้าติ๋มทำปลูกกาแฟด้วย
อืมค่ะ โอ้
นะคะก็เสิร์ฟกาแฟของเราเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าอีกเช้าหนึ่งก็จะเป็นก๋วยจั๊บยวนใส่หมูยอ ซึ่งสั่งมาจากจังหวัดอุบลค่ะป้าติ๋มอยู่อุบลไงคะหมูยอเขาอร่อยก๋วยจั๊บอร่อยแต่ที่นี่พอเอามาต้มแล้วก็ที่นี่ก็ทำอร่อยนะคะแขกก็ติดใจ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มีโอกาสได้ชิมแล้วเมื่อเช้าทั้งไข่กระทะสามีทานไปสองกระทะเลย <laughs> ก๋วยจั๊บจิ๊กเองก็ทานค่ะ
<laughs> ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณป้าติ๋มมากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะยินดีค่ะจิ๊ก
ขอบคุณค่ะ สโน่ขึ้นมาอ้าว ขี้เกียจซะอย่างนั้น สำหรับเพื่อนๆนะคะที่เบื่อบรรยากาศความวุ่นวายในเมืองอยากจะหลีกหนี สิ่งที่บอกว่าเป็นสังคมอยากหลีกหนีคนเยอะๆจิ๊กแนะนำที่นี่เลยค่ะดูสิคะเราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้และที่สำคัญนะคะอยากจะบอกว่าสวนทุนอินนั้นอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่เลยค่ะแต่ใครจะมาพักที่นี่หรือมาทานอาหารที่นี่นะคะต้องโทรมาจองล่วงหน้าค่ะสถานที่หาง่ายมากใน Google Map ก็มีแล้วก็มีเบอร์โทรในนั้นด้วยยังไงสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศมาพักในป่าแบบนี้ลองดูนะคะและที่สำคัญ อย่าลืมนะคะแจ็คเก็ตบางๆหรือเสื้อหนาวเดี๋ยวจะบอกว่าจิ๊กไม่เตือนโอเคแค่นี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ มาเดินต่อเร็ว